เอาทีนี้ชวนไปเที่ยวเลกันบ้างตอนนี้ต้องบอกว่าหมู่เกาะซิมิลันแล้วก็หมู่เกาะสุรินทร์นี่เปิดเรียบร้อยแล้วนะทางด้านของอุทยานหมู่เกาะซิมิลันหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันแรกเนี่ยก็พบว่านักท่องเที่ยวคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะด้านจังหวัดก็มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกมิติกันเลยโดยเรื่องนี้ค่ะนายสุพจน์รอดเรื่องณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะท่านก็ได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มารอลงเรือที่ท่าเรือว่าวอันดามันตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเมืองค่ะเพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวที่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดพังงาค่ะต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันแล้วก็อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมหลังจากที่เขาปิดเกาะกันไปในช่วงฤดูมรสุมค่ะโดยมีผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาตรวจดูความพร้อมของผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวค่ะแล้วก็ตรวจสอบสภาพเรือก่อนออกเดินทางกันนะคะว่ามีเสื้อชูชีพไหมมีแล้วเพียงพอกับจำนวนคนที่ลงเรือไหมแล้วก็ตรวจใบนายท้ายเรือแล้วก็ใบอนุญาตเดินเรือเพื่อสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับหลังจากที่ได้ปิดเกาะไปตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภานะครับถึงสิบสี่ตุลาคมของทุกปีและกลับมาเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศได้เข้าชมความงามของธรรมชาติกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งพบว่านะครับบริษัททัวร์ต่างมีนักท่องเที่ยวทำการจองทัวร์และก็เดินทางเข้ามาตั้งแต่หัวเช้าจำนวนมากโดยก่อนเดินทางนั้นนะครับไกด์นำเที่ยวแต่ละบริษัทได้อธิบายพร้อมให้คำแนะนำต่างๆแก่นักท่องเที่ยวทางกฎความปลอดภัยขณะอยู่บนเรือหรืออยู่ในน้ำขณะดำน้ำและข้อห้ามในการทำกิจกรรมต่างๆบนเกาะทางจังหวัดพังงานะครับได้ความสำคัญนะครับด้านการท่องเที่ยวเน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการรวมกันเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นเจ้าบ้านที่ดีพร้อมทั้งเชิญชวนนะครับมาเที่ยวจังหวัดพังงาอย่างมีความสุขนั่นเองครับ
อืม